โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดแผนด้านการป้องกันยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยกำหนดให้แต่ละสถานีตำรวจพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้าน ชุมชน ที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติด เพื่อเข้าดำเนินการโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมุ่งเน้นนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบชุมชนบำบัด สถานีตำรวจภูธรดอนสักได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนวัดสิงหอนประกอบด้วยหมู่หนึ่งบ้านนาตาดี หมู่สองบ้านดอนหาน หมู่สี่บ้านห้วย ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหมู่บ้านเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการ เนื่องจากทั้งสามหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่อยู่รอบวัดดอนสัก หรือวัดสิงหอน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอดอนสัก และที่ผ่านมาจากการสืบสวนและสถิติการจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดภายในหมู่บ้านที่ผ่านมา มีผลการจับกุมในคดียาเสพติดได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของผู้นำและประชาชนของทั้งสามหมู่บ้าน มีความประสงค์อยากจะให้หมู่บ้านที่ปลอดจากยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรดอนสักจึงได้บูรณาการร่วมกับอำเภอดอนสัก สาธารณสุขอำเภอดอนสัก คณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน รวมถึงภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ จึงได้ร่วมกันปฏิบัติงาน โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สาม เดือน ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรดอนสัก ประกอบด้วยข้าราชการตำรวจ หก นาย และข้าราชการตำรวจในสังกัดทุกนาย เป็นฝ่ายสนับสนุน โดยมีร้อยตำรวจโทสมยศ ยศสิริพิมล รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรดอนสัก ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และวิทยากรหลักในการดำเนินโครงการ พร้อมด้วย ร้อยตำรวจโทสุชาติระวังวงศ์ สิบตำรวจเอกสุจินดา นวลแก้ว สิบตำรวจเอกประสิทธิ์ ปลอดดำ กระบวนการทำงานประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลักคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ขั้นตอนที่สอง ขั้นปฏิบัติการ ขั้นตอนที่สาม ขั้นส่งต่อความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน พันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนสักได้เรียกประชุม และแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่เหมาะสม เป็นชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ของสถานีตำรวจภูธรดอนสัก เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยมีพันตำรวจโทเอกอัจเจริญพร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรดอนสัก เป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติ จากนั้นได้เริ่มการลงพื้นที่เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ รายละเอียดโครงการ และขั้นตอนการดำเนินงาน ร่วมกับพระครูไพโรจน์ธรรมรุจี พระมหาวิลาศ เจ้าอาวาสวัดดอนสัก เจ้าคณะอำเภอดอนสัก นายทรงศักดิ์จันลำพู ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง บ้านนาตาดี นายเกริกนุ้ยน้อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง บ้านดอนหาน นายตุ้มอินเมือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ บ้านห้วย และมีนายวิเชียรศรีใหม่ ผู้ใหญ่บ้านท่าโก หมู่เก้า ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนในปีที่ผ่านมา ได้มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการดำเนินโครงการที่ผ่านมา หลังจากมีการประชุมร่วมกันกับคณะผู้นำหมู่บ้าน และมีมติร่วมกันในการดำเนินงานโครงการแล้ว พันตำรวจโทเอกอักเจริญพร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรดอนสัก พร้อมด้วย พันตำรวจตรีสัมพันธ์เกลี้ยงขำ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรดอนสัก ได้นำโครงการดังกล่าวเข้าพบนายจักริดฝั่งชนจิต ในอำเภอดอนสัก ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอดอนสัก และนายไตรรัตน์ขุนหลัด สาธารณสุขอำเภอดอนสัก นายธีรกิจวงศ์วิชิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอนสัก เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ รายละเอียดโครงการ และขั้นตอนการดำเนินงาน หลังจากนำเสนอโครงการแล้ว นายจักริดฝั่งชนจิต ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอดอนสัก ได้ออกคำสั่งชุดปฏิบัติการ เพื่อบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ได้มีการประชุมร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนของทั้งสามหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกัน และมีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ได้ประชุมเพื่อพิจารณาการแบ่งพื้นที่ภายในหมู่บ้าน เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่และความรับผิดชอบ โดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น สิบสาม คุ้ม ซึ่งในแต่ละคุ้มมีการแต่งตั้งประธานคุ้ม และคณะกรรมการประจำคุ้ม เพื่อร่วมปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ของโครงการ โดยแต่ละคุ้มจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และสาธารณสุขเป็นที่ปรึกษาทุกคุ้ม หลังจากแบ่งคุ้มรับผิดชอบพื้นที่แล้ว ชุดปฏิบัติการและคณะกรรมการประจำคุ้ม ได้ร่วมกันลงพื้นที่ ค้นหาผู้เสพยาเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะทุกคน ทุกหลังคาเรือน ตามที่ได้ทำประชาคมกันไว้ จะตรวจผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปี ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ชุมชนวัดสิงขร ซึ่งประกอบด้วยหมู่หนึ่ง บ้านนาตาดี หมู่สอง บ้านดอนหาน หมู่สี่ บ้านห้วย ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อตรวจครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าได้พบผู้เสพยาเสพติดและสมัครใจเข้าบำบัดจำนวน สามสิบแปด ราย ได้นำผู้ที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดทั้งหมด สามสิบแปด ราย พบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลดอนสัก ทำการตรวจคัดกรองรวมถึงจัดเก็บข้อมูลผู้เสพยาเสพติดไว้ในฐานข้อมูลการบำบัดผู้ป่วยของสาธารณสุข รวมถึงคัดกรองว่าบุคคลนี้สามารถเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูได้หรือไม่ หรือบางรายจะต้องรับยาไปช่วยบรรเทาอีกทางหนึ่ง พิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ของชุมชนวัดสิงขรประกอบด้วย หมู่หนึ่ง บ้านนาตาดี หมู่สอง บ้านดอนหาน หมู่สี่ บ้านห้วย ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์ ภายในวัดดอนสัก หรือวัดสิงขร โดยมีพันตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสง รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ และได้มีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายปกครองอำเภอดอนสัก สถานีตำรวจภูธรดอนสัก สาธารณสุขอำเภอดอนสัก โรงพยาบาลดอนสัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนสัก ผู้นำหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน กิจกรรมแรกหลังจากเปิดค่ายชุมชนบำบัดฟื้นฟู เป็นกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ การขอขมาพ่อแม่และผู้มีพระคุณ จากนั้นเป็นการทำบุญตักบาตรร่วมกัน พิธีเผาทำลายยาเสพติดเชิงสัญลักษณ์ ให้รับรู้ว่า ยาเสพติดนี้ได้ตายไปจากตัวเราแล้ว กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมจากสาธารณสุขอำเภอดอนสัก โรงพยาบาลดอนสัก และสาธารณสุขอำเภอดอนสัก โดยใช้ระยะเวลา ห้า วัน เป็นการละลายพฤติกรรม การให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด และตลอดการอบรม ให้ความรู้จะมีการสอดแทรกกิจกรรมสันทนาการต่างๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้เข้ารับการบำบัด ในระหว่างการดำเนินกิจกรรมต่างๆได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆเช่นผู้ประกอบการภาคเอกชนคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนสักหรือกตตรและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือสนับสนุนทั้งในเรื่องของงบประมาณการประกอบอาหารน้ำดื่มและสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆในระหว่างการดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลาสามเดือนในช่วงการฝึกอบรมบำบัดฟื้นฟูพันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนสักได้เข้ามาเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูอย่างสม่ำเสมอหลังเสร็จจากกิจกรรมการอบรมให้ความรู้จากคณะวิทยากรและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็เป็นกิจกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอดอนสักคณะกรรมการหมู่บ้านโดยเป็นกิจกรรมเสริมสร้างกำลังใจและการฝึกการมีระเบียบวินัยการออกกำลังกายและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณะในหมู่บ้านในช่วงระหว่างการบำบัดฟื้นฟูของผู้สมัครใจที่เข้ารับการบำบัดจะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะเป็นระยะระยะจำนวน สิบหก ครั้งในห้วงเวลา สาม เดือนโดยแต่ละครั้งจะมีการกำหนดการตรวจไม่แน่นอนเพื่อเป็นการไม่ให้ผู้ใดได้เตรียมตัวมาก่อนมีการนัดมาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ถนนภายในหมู่บ้านกิจกรรมพบคุณหมอเพื่อบำบัดอย่างต่อเนื่องกิจกรรมกีฬาบำบัดกิจกรรมศาสนาบำบัดกิจกรรมดนตรีบำบัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนและที่สำคัญได้มีการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาอย่างต่อเนื่องระหว่างการดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่กดดันผู้ที่มีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่หมู่สองบ้านดอนหานและพื้นที่ใกล้เคียงจนสามารถจับกุมผู้ที่ค้ายารายสำคัญรวมถึงการตรวจยึดยาเสพติดและอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมาก